สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือนธันวาแล้วนะก็ใกล้ละใกล้ละนะครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับก็ทำสิ่งใดใครเดินทางครับขอให้ปลอดภัยนะผมว่าช่วงนี้คนก็คงจะทยอยทยอยเดินทางนะครับทำอะไรก็ใจเย็นๆนะฮะแล้วก็นะครับในช่วงนี้ฤกษ์งามยามดีวันนี้มีเรื่องของการเดินทางเฉยเลยนะครับวันนี้ใครที่อยากเดินทางครับเดินทางได้ปลอดภัยแล้วก็มีโชคมีชัยนะครับมีสิ่งดีๆกลับมาแล้วก็วันนี้เรื่องของการทำเรียกว่าเลิกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับ บางคนบอกว่าเริ่มงานใหม่ก็มีนะเออใครจะ เริ่มอะไรใหม่ๆนะครับจะหาข้อมูลหรือว่าจะจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าจะ เปลี่ยนชื่อแท้นะครับแล้วก็ได้นะครับหรือรีโนเวทเรื่องของร้านค้าสินค้ารีแบรนด์อะไรของเราก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญนะครับแล้วก็นุ่งห่มผ้าใหม่ก็ได้นะครับเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทรงผมอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับประมาณนี้แหละคือเลิกมีไม่เยอะนะครับแต่ก็หลักๆก็เกี่ยวกับร่างกายเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของชื่อแซ่อะไรต่างๆนานาก็ดีเป็นพิเศษนะครับโอเค แล้วก็อ๋อเดี๋ยวต้องบอกนี่ก่อนครับ ผมชอบลืมต้องบอกก่อน เรื่องของจุดอ่อนนะครับบางคนอาจจะเคยฟังแล้วนะอ่าแต่ว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งมาเจอกันนะครับก็สวัสดีครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับจุดอ่อนแต่ละราศีเข้าไว้นะครับบางทีเราไม่เข้าใจตัวเราเองก็มีนะครับหรือว่าเราไม่เข้าใจในคนที่เรารักหรือคบหาอยู่ด้วยนะครับบางทีเขาก็มันก็เหมือนกับจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนเรื่องอารมณ์จุดอ่อนเรื่องของคำพูดจุดอ่อนเรื่องของการใช้เงินจุดอ่อนเรื่องอะไรบางทีแต่ละราศีนะครับมันจะมีจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะครับเพราะฉะนั้น บางทีเราก็ลองฟังดูว่าจุดอ่อนเราแต่ละราศีจริงๆเนี่ยเราจะได้รู้อ๋อจริงๆมันเป็นราศีนอเราถึงเป็นแบบนี้เองนออะไรเงี้ยนะครับจุดอ่อนเพราะใจอ่อนขี้สงสารหรือชอบช่วยเหลือคนแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับมันก็มีบางราศีที่คนมาเปรียบบ่อยๆนึกออกไหมฮะฉะนั้นบางทีเราจะได้รู้อ๋อจริงๆเป็นอย่างนี้เราก็บอกทางแก้ทางออกอะไรไว้ให้ด้วยนั่นเองนะครับลองเข้าไปดูนะ ลองดูแทนคนอื่นเขาก็ได้นะครับบางทีเราอาจจะเพิ่ง รู้จักกับใครสักคนหนึ่งมาเราจะได้รู้อ๋อจุดอ่อนเขาเป็นแบบนี้นะครับเขาถึงเป็นแบบนี้นั่นเองเราจะได้ไม่ต้องถือสาความเขานะฮะรู้เขารู้เรานั่นแหละนะครับเราเข้าไปใน playlist นะครับแล้วก็พิมพ์นะครับนี่ก็ได้นะผมว่า จุดอ่อนคนราศี อะไรก็เขียนไปนะครับราศีเมษพฤษภนะครับจุดอ่อนคนราศีเมถุนคนราศีสิงห์คนราศีกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับประมาณนี้นะเรื่องของอวันนี้เลขมงคลนะครับมีดังนี้นะครับ เลขแรกคือเลขห้านะครับแล้วก็เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขศูนย์นะครับแล้วก็เลขแปดนะครับอ่าเลขห้า หนึ่งศูนย์แปดอ่าประมาณนี้ครับแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าไม่ค่อยใช้กันครับคือเลขสองนะครับสีที่ถูกโฉลกนะครับวันนี้มีสีน้ำเงินนะครับที่ใช้ได้นะสีแดงนะครับนะแล้วก็ต่อมาคือสีส้มนะครับสีที่สามคือสีส้มแล้วก็สีสุดท้ายนะครับคือสีดำนะครับวันนี้นะครับเลี่ยงๆนะฮะถ้าใครเดินทางหรือว่าจะทำอะไรไปไหนมาไหนนะครับเลี่ยงๆของสีเหลืองนะครับประมาณนี้เลยนะโอเคนะครับ ก็ คงจะไม่มีอะไรเนาะใครที่ต้องบอกนะครับว่าช่วงนี้นะครับ การผลัดเปลี่ยนนะครับผลัดเปลี่ยนศักราชใหม่นะหรือว่าการผลัดเปลี่ยนวันเกิดนะครับดวงชะตามนุษย์เราเนี่ยมักจะเปลี่ยนในช่วง วันวันหรือเวลาสำคัญสำคัญนะครับเปลี่ยนวันเกิดเนี่ยทักษะมันเปลี่ยนทักษะปีเปลี่ยนเพราะฉะนั้นชีวิตบางคนมักจะเริ่มต้นหรือว่า มีปัญหาจะเริ่มต้นที่ดีหรือเริ่มต้นมีปัญหาจะอยู่แถว วันเกิดนะครับแล้วก็ยุคหลังๆมันจะเป็นเรื่องของปีใหม่ด้วยก็มีนะครับเหมือนกับอารมณ์ของคนนะครับที่จะริเริ่มหรือที่จะทำหรือไม่ทำอะไรนะครับก็จะอยู่ในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นก็ประมาณช่วงขวบย่างขวบปีใหม่นะครับหรือว่าย่างเข้าวันเกิดนะครับพยายามมีอะไรมีอะไรใจเย็นๆนะแล้วก็มีโอกาสก็ทำบุญสร้างกุศลนะครับเป็นพิเศษหน่อยเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำนะครับเรื่องของการทำบุญนะครับในช่วงปี สองห้าหกห้า นี้นะครับว่าแต่ละราศีเนี่ยเราก็จะดูได้ว่าราศีเนี้ยจุดอ่อนจุดแข็งนะครับแต่ละเรื่องคืออะไรเพราะฉะนั้นจุดอ่อนคืออะไรเราก็ต้องใช้ บุญกุศลแล้วก็วิธีการนะครับที่จะทำให้จุดอ่อนมัน แข็งขึ้นมานะครับจุดอ่อนเรื่องการเงินปีนี้จุดอ่อนคือเรื่องความรักของปีนี้ของราศีนี้จุดอ่อนคือเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่าป่วยไข้ไม่สบายของราศีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดูแล้วก็จะนำมานะครับเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ลองนำไปใช้ดูเนาะแล้วก็ดูแทนลูกหลานหรือแฟนเราหรือว่าคนใกล้ชิดเราได้เช่นเดียวกันนะครับให้บอกบุพการีก็ได้นะครับเผื่อว่าปีใหม่จะไปทำบุญทำอะไรดีก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้นะครับวันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวยังไม่ลายังไม่ลาลาอีกแล้ว เอ่อเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับสามราศีครับอะไรอะไรในช่วงนี้นะครับเรียกว่าเริ่มที่จะลงตัวในการแก้ปัญหาในการทำงานในการ จะเดินทางนะครับหรือว่าจะพบปะผู้คนหรือว่าจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับใครนะครับวันนี้ค่อนข้างลงตัวนะอุปสรรคต่างๆนะครับมีตามผิวเผินมีปกตินะครับแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่คุณแก้ได้นะครับวันนี้กิจกรรมที่ทำมันมีความคืบหน้าแล้วก็มีข่าวดีๆนะครับที่เรารอคอยด้วยก็ได้หรือว่ามีคนอำนวยความสะดวกนะครับในการทำอะไรก็ตามแล้วก็วันนี้กิจกรรมจะเกี่ยวข้องกับงานเดิมๆงานซ้ำๆคนเดิมๆแล้วก็มีความห่วงหรือว่ามี กิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะครับเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับฉะนั้นวันนี้มันเป็นการทำหรือพบเจอคนที่คุ้นชินนะฮะวันนี้นะหรืออาจจะได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันมานานด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็โอเคนะวันนี้เป็นวันที่ ไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวหรือไม่มีอะไรที่มันแก้ไม่ได้แล้วก็ไม่มีอะไรที่เรา จะทำให้ตกเรียกว่าตกใจนะครับก็เรียกว่าวันดีวันดีวันดีมากๆนะฮะโอเคต่อมาเรื่องของการเงินบ้างเนาะเอ่อท่านที่ ติดติดขัดขัดเรื่องการเงินนะครับมันยังมีญาติพี่น้องหรือว่ามีเพื่อนฝูงนะครับหรือคนสนิทสนิทนะครับหรือว่าบุปการีนะครับหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวคนในบ้านเลยนะครับที่จะพอช่วยได้นะครับหรือว่าให้ไอเดียหรือว่าช่วยเหลือจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมก็ได้นะครับก็ เรียกว่าพอที่จะช่วยได้นั่นเองนะครับวันนี้ใครทำอะไรก็ให้เน้นนะครับมันมีโอกาสที่จะทำแล้วสำเร็จทั้งเรื่องเงินเรื่องงานนะครับเพราะนั้นถ้าใครที่แบบอย่างที่บอกครับว่าจะซื้อข้าวของเครื่องใช้อะไรก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องจะ ค้าขายนะครับหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ตามเกี่ยวกับการเงินนะครับแนวโน้มที่จะสำเร็จมีสูงมากเลยนะครับและท่านที่เรื่องความรักนะวันนี้มุมดาวความรักถ้าจะว่าไป มันมีดวงที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับทั้งบางคนแบบไม่มีคู่มีแฟนก็อาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าเป็นคนในบ้านหรือคนในครอบครัวก็ได้นะครับคือความรักวันนี้มันเป็นวันที่พอจะคาดหวังได้มีดวงแบบ ช่วยเหลือกันและกันนะครับหรือไปไหนไปไหนกันและกันนะครับแล้วก็มีเหตุให้ต้องคุยกันบ่อยขึ้นนะฮะหรือว่าได้เจอกันบ่อยขึ้นหรือมีกิจกรรมอะไรที่ต้องแก้ปัญหาร่วมกันนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะวันนี้อะไรที่มันยากๆมันก็จะง่ายนะครับมันมีความราบรื่นในเรื่องของความรักขึ้นแล้วกันของคนโสดคนที่ไม่โสดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับในช่วงวันนี้ที่ต้องระมัดระวังคือร้อนในนะครับคอเจ็บคออักเสบแล้วก็มีเรื่องของต่อมทอนซิลอักเสบหรือบางคนอาจจะมีเสมหะด้วยนะครับเรื่องลำคอเนาะและอย่างที่สองนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของการเหนื่อยง่ายครับช่วงนี้เหนื่อยง่าย แป๊บๆเหนื่อยแล้วนะครับคุณลองเดินขึ้น ขึ้นบนชั้นสองชั้นสามของบ้านหรือไม่ก็แบบเดินทางขึ้นสะพานลอยนะครับช่วงนี้เราจะรู้ได้เราจะรู้สึกได้ว่าเอออายุเยอะขึ้นเนาะนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะคือช่วงนี้ระวังเหนื่อยง่ายๆแล้วกันนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นหวัดด้วยนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเอ่อท่านอยู่ในวัยสวครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังพิเศษคือหนึ่งร้อนในเช่นเดียวกันนะครับและข้อที่สองครับคือเรื่องการปวดเข่ายอกหลังนะฮะปวดเข่าแล้วก็ยอกหลังหรือไม่ก็แบบเจ็บเนื้อเจ็บตัวประมาณนี้นะครับมือเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะฮะประมาณนี้เลยคือไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเนี่ยพอผมพูดผมก็เมื่อยตามเลย แล้วก็ต่อมานะฮะคนราศีสิงห์นะครับ เมื่อยเลย คนราศีสิงห์ท่านที่ทำอะไรในวันนี้นะครับมันมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางเน้นเรื่องการเดินทางเน้นเรื่องการพบปะผู้คนแล้วก็มีการนัดหมายเน้นเรื่องของการ จะบอกว่า กิจกรรมเกี่ยวกับกลุ่มคนฝูงคนหรือว่าอยู่กับคนมากๆนะครับก็ได้หรือว่ามีการติดต่องานอะไรก็ตามนะเรียกว่าวันนี้เป็นวันที่ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับหรือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มเล็กๆหรือว่าอาจจะได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานเดินทางไปในที่ที่ เราอยากไปแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเดินทางต้องระวังนะครับมันติดติดขัดขัดนิดนึงนะครับมันไม่ค่อยราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาแล้วกันน่าจะไปไหนนะฮะ แล้วก็คนราศีสิงห์นะครับเรื่องของการเงินข้อดีคือคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญได้ ค้าขายทวงหนี้สินกู้ยืมนะครับหรือว่าผัดผ่อนผ่อนผันนะครับหรือทวงหนี้อะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีข่าวดีๆเกี่ยวเรื่องการเงินแหละนะแล้วก็คนราศีสิงห์อีกอย่างนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับครอบครัวช่วยเหลือเราได้นะครับฉะนั้นถ้ามีอะไรก็ปรึกษาหารือหรือว่าอยู่กับคนในครอบครัวนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ดีละนะครับแล้วก็ประการต่อมามันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ การแก้ปัญหาให้ผู้อื่นนะคุณอาจจะมีคนที่เขาเดือดร้อนนะครับมาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้นะครับมาได้ได้ไปในที่เราอยากไปแล้วก็มีข่าวดีๆที่แบบเซอร์ไพรส์นะครับก็เป็นเรื่องดีๆนะผมว่าวันนี้มีอะไรที่มันไม่ไม่ปกตินะครับแต่ว่าเป็นเป็นในทางที่ดีซะมากกว่านะครับและประการต่อมาครับในเรื่องของการเงินนะครับหมุนเงินได้หมุนเงินดีหมุนเงินทันแล้วก็พอที่จะมองเห็นช่องทางการทำเงินบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว บางทีคุณอาจจะไปเริ่มนะครับในช่วงเดือนหน้าหรือว่าช่วงปีหน้าก็ได้นะครับไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าทำเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จแต่อาจจะต้องปรับแปลงปรับปรุงแล้วก็อาจจะวางแผนอะไรบางอย่างใหม่แต่แนวโน้มนะครับเรื่องของการเงินถ้าใครที่คิดจะทำอะไรนะครับแนวโน้มที่จะสำเร็จมีนะเพียงแต่ว่าต้องรัดกุมเป็นพิเศษหน่อยนะครับแล้วก็เรื่องของความรักนะครับทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดเลยความรักวันนี้วันวันดีนะครับเหมาะกับการคุยพบเจอไปไหนทำอะไรด้วยกันนะครับปรึกษาหรือบางอย่างด้วยกันแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเขาอะไรก็ได้นะครับแต่ช่วงนี้รองเขาจะไม่ค่อยมีเวลาส่วนไม่ค่อยมีเวลาให้เราสักเท่าไหร่เขาใช้เวลาส่วนตัวเขาเยอะประมาณนี้นะ แล้วก็แต่ระวังเขาป่วยด้วยนะฮะแล้วก็เรื่องของ ท่านสุขภาพร่างกายนะวันนี้มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของไอจามภูมิแพ้นะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ่าไหล่เหมือนกับนั่งนานนะผมว่ามันเป็น ช่วงนี้ก็อาจจะนั่งนั่งนานนะครับหรือว่ายืนนานหรือทำอะไรที่แบบ อิริยาบถเดียวนานๆนะครับช่วงนี้ก็ต้องยืดเส้นยืดสายบ้างนะอย่าเพิ่งนั่งทำอะไรนานๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับมีดวงเกี่ยวกับภูมิแพ้อะไรนะครับใครภูมิแพ้นี่วันนี้ต้องระวังดีๆนะคุณแพ้อะไรก็ช่วงนี้ก็เลี่ยงๆสิ่งที่เราแพ้นะครับแล้วก็เรื่องของคนที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้ขี้หลงขี้ลืมกับอีกอย่างนึงคือจุกเสียดแน่นท้องปวดแสบปวดร้อนท้องบางคนอาจจะเป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะคาราคาซังนั่นเองนะครับโอเคต่อมา กันกันนะฮะ ชาวราศีนะครับผู้หญิงพรหมจรรย์นะก็เรียกว่าผู้หญิงพิเสน่ห์นะครับแล้วก็มันเป็นสัญลักษณ์ที่โดดเด่นในเรื่องของคนเอาอกเอาใจคนเก่งนะครับแล้วก็มีความสดใสอยู่ตลอดเวลานะคือมันมีไฟอยู่ตลอดเวลานะครับบางทีอาจจะมีเรื่องเหนื่อยท้อล้าบ้างแต่แป๊บเดียวก็หายหายไวนะจริงๆคนราศีกันนี่ เจอเรื่องหนักๆเยอะแต่ว่าฟื้นไวนะครับจะด้วยพลังความสดแล้วก็ความคิดถึงของตัวเองหรือว่าผ่านผ่านโลกมาเยอะด้วยกันนะมันก็หรือว่ามองเห็นโลกอะไรมาเยอะนะครับมันก็เลยกลายเป็นคนที่ค่อนข้างจะปลงอะไรได้ง่ายๆนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับมันจะมีคนยั่วโมโหก็เลยบอกให้ระวังอารมณ์นิดนึงหรือว่าระวังวาจานิดนึงนะครับแล้วก็จุดเด่นวันนี้คือเรื่องเงินนะครับเน้นไปเลยนะถ้าใครที่ตั้งใจ ทำธุรกิจกิจกรรมการค้าขายทำอะไรก็ตามนะครับโอ้โหหลายๆอย่างเนี่ยเอาเลยนะครับความหวังเรื่องการเงินมีนะครับคุณจะเปิดหน้างานคุณจะลดแลกแจกแถมลดราคาหรือทำโปรโมชั่นอะไรก็ตามนะครับก็เล่นวันนี้เลยนะครับมันวันดีเราก็จะได้รับทรัพย์หลากหลายอย่างหลากหลายทางนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละวันนี้เด่นเรื่องเงินและความรักนะครับในช่วงนี้คนที่โสดนะครับการพูดคุยอะไรกับใครวันนี้อาจจะเรื่องของเวลาไม่ตรงกันนะครับหรือว่าคุยกันน้อยลงหรือว่าอาจจะ บอกว่า เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขานะครับเขาก็เลยขอเวลาส่วนตัวของเขามากกว่านะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันเหมือนเดิมนะสักเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวก็เจอกันนะไม่มีปัญหาหรอกแล้วก็ท่านที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของแฟนบาดเจ็บเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างที่สองคือมันมีแฟนเรียกว่าแฟนเข้าใจผิดหรือคุยแล้วไม่ค่อยเข้าหูนะครับฉะนั้นวันนี้การพูดคุยก็คุยเรื่องง่ายๆคุยเรื่องสบายๆอย่าคุยเรื่องเครียดหรือซีเรียสนะเดี๋ยวมันแบบบานปลายได้นะครับประมาณนี้แหละ โอ้อย่างหนึ่งนะคนที่เรื่องสุขภาพร่างกายนะครับวันนี้ที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเวียนหัวนะครับแล้วก็ไมเกรนนะครับแล้วก็มีอาการก็เรียกปวดแสบปวดร้อนท้องครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับในวันนี้ที่ต้องระวังคือคล้ายๆกันคือเวียนศีรษะเหมือนกันนะครับเวียนหัวรวมไปถึงเรื่องของตาตาเจ็บตาอักเสบนะครับแล้วก็สุดท้ายคือร้อนในนะครับประมาณนี้แหละโอเคมาดูบทสรุปกันบ้างนะครับเรื่องแรกคนคนราศีกรกฎนะครับทำกิจกรรมอะไรก็ตามให้รีบเร่งทำนะครับมีแนวโน้มที่จะทำสำเร็จแล้วก็เลือกทำงานที่คุ้นๆงานที่ไม่คุ้นเอาไว้ก่อนแล้วก็ภารกิจที่มันเร่งด่วนก็เอาให้มันให้เสร็จนะครับมันจะเสร็จแล้วก็ได้ไวด้วยนะครับแล้วก็ ท่านที่ จะบอกว่าเสื้อผ้านะครับวันนี้เรื่องของเสน่ห์นะครับวันนี้เสื้อผ้าสีเรียบๆง่ายๆวันนี้เน้นความเรียบนะครับแต่งหน้าก็ดูแบบเบาๆสบายๆเรียบง่ายประมาณนี้นะโอเคนะแล้วก็ต่อมาคนราศีสิงห์นะครับผู้เกิดราศีสิงห์นะครับวันนี้เป็นวันที่ ถ้าเรื่องเสน่ห์ก่อนเนาะวันนี้เสื้อผ้านะครับเน้นสีจะบอกว่าลายลายนะครับจะเป็นลายเป็นโลโก้อะไรก็ได้นะหรือว่ากระเป๋าลายลายก็ได้ครับบางคนอาจจะมีชุดยูนิฟอร์มของออฟฟิศของโรงงานอยู่แล้วเราก็เน้นของอะไรที่มันเป็นลายลายนะครับหรือเป็นโลโก้ตัวการ์ตูนหรือว่าเป็นโลโก้ เอ บี ซี อะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะนี่คือว่าใช้แล้วก็อย่างคือเรียกว่าช่วงนี้กายหอมผิวหอมนะครับพยายามทำกลิ่นกายให้หอมเรียกกายทิพย์เนื้อทิพย์อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ยุคอดีตมันก็เป็นเนื้อธรรมดาแต่ยุคปัจจุบันมันมีก็เรียกว่าน้ำหอมหรือว่าบางคนอาบน้ำให้สะอาดมันก็โอเคนะครับประมาณนี้แหละจะสร้างความประทับใจให้กับคนที่เราคุยด้วยเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ประการต่อมานะเรื่องของ เอ่อจะบอกว่า คนราศีกันนะครับต้องตั้งใจจริงๆนะในช่วงนี้มันมีดวงเด่นเรื่องของการเงินถ้าใครค้าขายจะเห็นความชัดเจนได้มากขึ้นถ้าใครเอ่อเรียกว่าทำงานโดยทั่วไปนะครับวันนี้ที่ต้องระวังคือการใช้เงินแบบจุกจิกหรือมีค่าใช้จ่ายที่แบบไม่ได้เตรียมความพร้อมเกิดขึ้นนะแต่โดยรวมนะครับสามารถที่จะคุยหรือเคลียร์หรือว่าคุยเรื่องผลประโยชน์สำเร็จนั่นเองนะครับนี่คือชาวราศีกันนะฮะแล้วก็มีข่าวดีๆเกี่ยวเรื่องเงินทองเข้ามาในช่วงวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ เอ่อ ต้องบอกก่อนว่า เสน่ห์คนราศีกันนะครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นความเข้มเลยนะครับเข้มกับอีกอย่างหนึ่งเรียบๆง่ายๆอ่าเรียบง่ายๆเข้มๆประมาณนี้นะเออมีหรือเปล่าก็ลองไปดูนะรวมถึงหน้าตาครับวันนี้แต่งแบบเข้มๆเหมือนกันนะเออในวันนี้เน้นความเข้มมากเลยกาแฟก็กินเข้มๆประมาณนี้เนาะยกตัวอย่างนะครับโอเคนะฮะก็ครบถ้วนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามนะครับท่านที่ทำกิจทำการทำอะไรใดๆก็ตามนะครับมีโอกาสก็หาเวลาทำบุญบ้างนะแล้วก็ใครที่เดินทางขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับใครฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนนะครับขอให้นอนหลับนะฝันดีครับสบายๆนะครับฝันดีกันบ้างแล้วก็ท่านที่ อยู่เรียกว่าฟังคลิปนี้ในช่วงวันอังคารนะครับวันนี้ต้องเข้มแข็งนะครับทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ